มะตูมเตือนพีเคเชื่อคอมเมนต์ติคือเรื่องดีเผยได้เจอสาวคนใหม่มีเรียนแล้วมะตูมเตชินพลอยเพชรเปิดใจถึงรุ่นพี่ดีเจพีเคปิยวัฒน์เข็มเพชรที่เรียกว่าทำอะไรก็เป็นที่จับตาเป็นพิเศษโดยเฉพาะตอนนี้ที่เปิดตัวสาวคนใหม่เผยได้เจอแล้วเขาพามาจัดรายการด้วย ล่าสุดวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมมะตูมเตชินพลอยเพชรเดินทางมาร่วมงานแถลงข่าวเตรียมจัดงาน Thailand Pride Celebration สองพันยี่สิบสี่ Pride for All ณ At Work ชั้น สาม Central World Office พร้อมเปิดใจถึงรุ่นพี่ดีเจพีเคปิยวัฒน์เข็มเพชรที่ตอนนี้เปิดตัวสาวคนใหม่ และยอมรับว่ากำลังเริ่มศึกษากับมีเรียนสุเดชาอักเซลการ์ดสาวลูกครึ่งไทยเดนมาร์กเจ้าของบริษัทน้ำมันมะพร้าว เหมือนเรามีการพูดถึงพีเคเหมือนกันเราอยู่ทุกโมเมนต์ตั้งแต่แถลงหย่าเพราะเราทำรายการด้วยกันตอนเช้าถามว่าห่วงไหมก็นิดนึงเพราะพี่พีเคเขาโตเป็นผู้ใหญ่แล้วส่งแค่กำลังใจหน้าที่เป็นห่วงให้เป็นคนในครอบครัวเขาดีกว่ามีอะไรอยากเตือนไหมจริงๆดาด้าเขาเตือนไปเยอะแล้วจริงๆไม่กล้าเตือนหรอกตูมเองก็ไม่ใช่เด็กที่ perfect ก็ส่งกำลังใจดีกว่าจะไปเตือนเลยก็ไม่กล้าแค่เป็นห่วงดีกว่าห่วงอะไรมากสุดก็น่าจะที่ทุกคนเห็นเรื่องสภาพจิตใจเรื่องการคบหาคนเราให้กำลังใจยังไงก็ให้กำลังใจเชิงจิกกัดมากกว่าเพราะคนอย่างพี่พีเคถ้าพูด soft soft ธรรมดาเขาไม่ฟังต้องพูดให้เขาตื่นหน่อยก็บอกว่าถ้าสภาพจิตใจยังไม่หนักแน่นอย่าเพิ่งไปหาใครเป็นตัวทดแทนนะตูมก็บอกเขาไปตรงๆพี่พีเคเขาให้เหตุผลว่าอยู่คนเดียวไม่ได้เราก็สวนกลับว่ามนุษย์ทุกคนเกิดมาคนเดียวนะอะไรแบบนี้มากกว่า แล้วเขาหนักแน่นยังล่าสุดเจออาทิตย์ที่แล้วเขาเพิ่งเปิดตัวคือเตือนไปแล้ว แต่สิ่งที่ได้กลับมาคือสตอรี่หัวเราะเราก็ไม่รู้จริงๆตูมกับพี่ด้าปรึกษาคุยกันตลอดแล้วฝากไปทางพี่ด้ามากกว่าเพราะเขาเติบโตมาด้วยกันแต่ตูมเป็นรุ่นน้องเพิ่งอยู่ในตึกไม่ถึงสิบปียังไม่กล้าหรอกจริงๆมันเป็นเรื่องส่วนตัวด้วยแต่เขาเอาเรื่องส่วนตัวมาแชร์กับทุกคนเลยทำให้เราไม่กล้าออกความเห็นเยอะส่วนตัวเราอยากให้เขามีสติในการใช้ชีวิตทุกขณะจิตเราว่าพี่เราไวไหมไม่กี่วันเปิดตัวแล้ว ทุกคนคิดว่ายังไงครับตูมคิดเหมือนทุกคนรู้สึกว่ามันไวไปนิดนึงแต่ถ้าเกิดมันใช่แล้วทุกๆการเลิกราทุกคนบาดเจ็บหมดแต่ทุกคนต้องการเดินหน้าต่อแล้ว move on การ move on ของทุกคนไม่เหมือนกัน บางคนแล้วอยู่คนเดียวได้มีความสุขบางคนเลิกต้องมีคนใหม่เลยอยู่คนเดียวไม่ได้ต้องยอมรับว่าความหนักแน่นของคนสภาพจิตใจของคนไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นตูมถึงตัดสินใจไม่ได้ว่าทำไมต้องรีบมีทำไมถึงไม่อยู่กับตัวเองบ้างเพราะเขาอาจอยู่กับตัวเองแล้วอยู่ไม่ได้ก็ได้กับคนนี้เรามองว่ายังไงบ้างต้องบอกก่อนว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ตูมตกใจเพราะเขาเปิดตัวกันกลางคืนวันอังคารแล้ววันพุธเขามาจัดรายการแล้วเขามาด้วยกันเลยเขาน่ารักไหมน่ารักคือไม่ใช่ละครนะเธอที่จะมาแบบฉันนี่แหละหัวเราะเขาก็มาปกติทักทายกันปกติแต่ตูมยังไม่ได้คอมเมนต์เพราะว่าเขาไม่ได้ถามเขาแค่มาแนะนำแต่เขาไม่ได้ถามความคิดเห็น แซวไหมไม่กล้าแซวเพราะเขาดูมาแรงกันทั้งคู่เขาเปิดตัวมาแรงแต่จริงๆเขารู้จักกันมานานแล้วนะแต่ไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงเจอกันได้ยังไงไม่รู้รายละเอียดเซอร์ไพรส์พร้อมกับทุกคนเลยครับเวลาพีเคมีความรักเขาเป็นยังไงเราก็ไม่เคยได้กับพี่พีเคเนอะหัวเราะก็ไม่รู้กับแฟนเขาเป็นยังไงจากที่สัมผัสเขาเป็นคนดูแลเปเต็มที่อยากได้อะไรเดี๋ยวทำให้คนนี้เชียร์ไหมเป็นกำลังใจให้ดีกว่าใครมีความสุขเราก็ยินดีถ้าพี่ๆดูอยู่ตูมไม่ได้มีปัญหานะต้องบอกก่อนไม่ได้มีปัญหาอะไรกับชีวิตคู่ของพี่เลยคนเราเตือนกันให้ตายห้ามยังไงถ้าจะไปก็ต้องปล่อยเขาไปเถอะบางคนเติบโตจากประสบการณ์แต่พี่พีเคอาจจะเติบโตจากความผิดพลาดก็ได้ให้เขาเรียนรู้ไปแต่สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้มีความสุขดีคนรอบตัวเป็นพลังบวกให้เขาเดินหน้าต่อได้ เป็นเรื่องน่ายินดีก็อยากให้กำลังใจในฐานะน้องและเพื่อนมนุษย์คนหนึ่งได้คุยกันหลังไมค์บ้างไหมคุยกันเยอะกว่าหน้าไมค์ที่พี่ๆเห็นคือเศษส่วนน้อยนิดที่คุยกันหลังบ้านหลังบ้านคุยเข้มข้นก็ถ้าเกิดเห็นดาด้าขนาดไหนหลังบ้านบวกไปอีกเท่านึงจริงๆเวลาดาด้าเขาดุเขาสอนนะตูมยังต้องแม่ใจเย็นๆเพราะพี่ด้าเขาสามารถ recap ชีวิตพี่พีเคได้เขาเห็นมาตั้งแต่แฟนทุกคนเขาสามารถพูดได้เวลาพีเคโดนดุเขามีปฏิกิริยายังไงขอพูดตรงนี้ได้ไหมพี่พีเคดื้อมากเขาไม่ค่อยฟังคนดื้อมักจะมีเหตุผลของตัวเองที่ไม่ได้เป็นเหตุผลที่สอดคล้องกับของเราอยู่แล้วพอไม่ใช่เรื่องของเราไปสอนเขามากๆพอเขาดื้อเราก็ไม่กล้าเขาโต้กลับเลยไหมถ้าพี่ด้าสอนคนเดียวเขาจะเถียงแค่ถ้ามีตูมเขาเงียบเพราะคือการรุมหัวเราะไม่ต้องห่วงนะทุกคอมเมนต์เรานำมาแจ้งเรียนพี่พีเคเขาแล้วเพราะเรารู้เขาไม่ได้อ่านตอนนี้ประชาชนมองแบบนี้อยู่นะทำไมพี่ไม่ลองแบบนี้เชิงบวกไปใช่เชิงบวกแบบเขามาดิเข้ามาเลยคอมเมนต์ไหมที่อ่านแล้วรู้สึกว่าแย่ขนาดนี้เลยเหรอ เออมันเยอะนะส่วนใหญ่เป็นเรื่องเวลาที่คาบเกี่ยวมากกว่าเราไม่เข้าใจความคิดเขาทั้งหมดเนอะเขามาจากเมืองนอกด้วยเราก็มาจากเมืองนอกหรือว่าคนมาจากเมืองนอกจะหามหามหรือเปล่าบ้านเรามีคำว่ามารยาททางสังคมศีลธรรมยังมีตรงนี้อยู่เขาคงยังไม่อินกับตรงนี้เท่าไหร่มีอันไหนที่เตือนไปแล้วเขาได้นำไปใช้จริงๆพี่เขาเคยถามเรากลางรายการสดเลยว่าตอนที่โดนทัวร์ลงผ่านมาได้ยังไงก็จะให้คำตอบที่จริงใจที่สุดคืนถ้าเกิดสังคมเตือนเราถ้าเราทำอะไรผิดอันดับแรกคืออย่าเพิ่งไปมองใครว่ามองฉันถูกได้ไหมถ้าเราทำอะไรผิดสังคมเตือนเราแสดงว่าเราทำผิดแล้วนะหันมามองที่ตัวเราก่อนว่าสามารถปรับปรุงให้เราดีขึ้นมาอีกนิดนึงคอมเมนต์เตือนคือคอมเมนต์ที่ดีนะแสดงว่าเขาอยากเห็นเราพัฒนาเป็นคนดีสู่สังคมนะพยายามมองให้บวกไปแต่ส่วนตัวทุกคอมเมนต์เตือนสามารถพัฒนาให้ตัวเราเติบโตได้ถ้าเราเปิดใจและเป็นน้ำที่ไม่เต็มแก้วแนะนำเรื่องใช้โซเชียลเขาด้วยไหมกล้าพูดเลยตูมปากเปียกปากแฉะมากอย่าเพิ่งโพสต์อย่างเพิ่งรีบไม่ต้องบอกว่าบินไปไหนทุกคนจับตามองทุกขณะอยู่แต่พี่เขาอยากใช้ไลฟ์สไตล์ในแบบที่เขาเป็นชีวิตเขาดีไซน์เองสุดท้ายแล้วแต่บาปบุญเขาเป็นคนอยากเคลียร์ใช่ไหมคืออยากให้คนเข้าใจนะ ไม่ไม่ใช่ในผู้ชายคนนี้จากที่สัมผัสพี่พีเคไม่แคร์คนที่ไม่รู้จักเท่าไหร่เขาเอาแต่คนรู้จักเท่านั้น